Novels of Feiya ขอเสนอนิยายรักจีนโบราณเรื่อง เกิดใหม่อีกที ไม่ขอมีสามีร้ายกาจ เขียนโดยหลิงเฟยหยา ให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ บทที่หนึ่ง สะใภ้ใหญ่สกุลหยวน บ้านสกุลหยวน คหบดีที่ร่ำรวยติดอันดับของแคว้นซ่ง บิดาคือหยวนหลี่เทา เป็นอดีตขุนนางสังกัดกรมการคลัง ที่บัดนี้ลาออกจากราชการและหันมาทำการค้าแทน บ้านสกุลหยวนเป็นเจ้าของที่ดินและร้านค้าของล้ำค่าหลายแห่งในเมืองหลวง ฮูหยินของหยวนหลี่เทาคือ เมิ่งฮุ่ยฟาง นางเป็นบุตรสาวของเสนาบดีเจ้ากรมการทหาร ทั้งคู่มีบุตรชายด้วยกันเพียงหนึ่งคนนั่นก็คือ หยวนซื่อถง หยวนซื่อถงรับราชการอยู่ในกรมทหารของอี้ชินอ๋อง เขาเป็นบุรุษรูปงาม มีความสามารถด้านการรบอยู่บ้าง หากแต่หยวนซื่อถงเป็นบุรุษที่มีนิสัยเจ้าชู้มากรัก ปากหวานคารมดี อีกทั้งจิตใจข้างในยังอ่อนแอขี้ขลาด บิดาและมารดาสกุลหยวน รักและตามใจบุตรชายคนเดียวคนนี้มาก ทำเอาหยวนซื่อถงเสียคนไปหมด หยวนซื่อถงนั้นมีฮูหยินเอกที่แต่งงานกันมานานถึงสิบห้าปี นามว่ามู่หลินเซียง เมื่อก่อนมู่หลินเซียงเคยเป็นสาวงามที่มีชายหนุ่มมากมายหมายปอง บิดาของนางเป็นเจ้ากรมการคลัง มีตำแหน่งใหญ่โต ชายหนุ่มหลายคนมาติดพันนางก็เพราะหวังตำแหน่งจากบิดาของนาง หยวนซื่อถงก็เช่นกัน เมื่อเห็นว่าบิดาของนางน่าจะเอื้อประโยชน์ต่อการค้าให้กับสกุลของตนได้ จึงได้มาเกี้ยวพาราสี ทำให้มู่หลินเซียงที่ตอนนั้นอายุเพียงสิบแปดปีตกหลุมรัก นางรักหยวนซื่อถงหมดทั้งหัวใจ ก่อนจะแต่งงานกับหยวนซื่อถงนั้น ทั้งบิดาและมารดาของนางคัดค้านหัวชนฝา เนื่องด้วยหยวนซื่อถงนั้นมีนิสัยเจ้าชู้ไม่รู้จักพอ อีกอย่างยังดูออกว่าสกุลหยวนอยากจะดองกับสกุลมู่ เพราะจะหลอกใช้ลูกสาวของพวกเขาหาอำนาจในราชสำนัก หากแต่มู่หลินเซียงเมื่อตอนอายุสิบแปดปีนั้นดื้อด้าน ความรักที่บดบังดวงตาของนางทำให้นางยอมตกลงใจแต่งงานกับหยวนซื่อถง การแต่งงานในปีแรกๆนั้นดูจะเป็นไปด้วยดีดุจดังความฝัน หากแต่เมื่อหลังจากนั้น สามีของนางกลับเริ่มพานางโลมเข้ามาเลี้ยงดูในบ้าน บางครั้งก็ประกอบกิจการบนเตียงนอนในห้องนอนใหญ่ของนาง เป็นเหตุให้มู่หลินเซียงเจ็บช้ำใจยิ่งนัก มารดาของหยวนซื่อถงนั้นถือหางบุตรชายอยู่เสมอ แม่สามีมักจะโทษมู่หลินเซียงว่าไม่สามารถปรนนิบัติรับใช้สามีได้ดี ซ้ำแล้วนางยังไม่สามารถมีบุตรชายให้หยวนซื่อถงได้ สุดท้ายนางจึงต้องยอมให้หยวนซื่อถงมีอนุได้มากเท่าที่ต้องการ เช้าวันนี้ที่อากาศออกจะแจ่มใส หยวนซื่อถงตื่นแต่เช้าเพื่อเดินทางไปงานราชการต่างเมือง การไปงานราชการสักเจ็ดวันทำให้หยวนซื่อถงพาอีเนียง หรือเมียอนุวัยสิบเจ็ดปี นามว่าม่านชิงชิงติดตามไปคอยปรนนิบัติรับใช้ด้วย ส่วนมู่หลินเซียงนะหรือ หน้าที่ของนาง หากไม่รับมือกับแม่ผัว ก็ต้องสู้รบปรบมือกับบรรดาเมียอนุของสามี มู่หลินเซียงมองใบหน้าของตนเองในกระจกนานแล้ว ที่นางไม่ได้ตื่นเช้ามานั่งส่องกระจกแบบนี้ ใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยงดงาม กำลังจะร่วงโรย มือเรียวสลาวลูบจับไปที่ตีนกาบริเวณหัวคิ้ว นางอายุย่างเข้าสามสิบสามแล้ว แม้จะยังดูสวยสดงดงาม หากแต่คงไม่ชื่นตาชื่นใจสามี เหมือนกับเด็กสาวพวกนั้น ดวงตาของนางที่ครั้งหนึ่งเคยสดใส ตอนนี้กลับมีแต่แววร้ายกาจสู้ชีวิต นางไม่ได้อยากเป็นคนใจร้ายหรอก หากแต่ถ้านางไม่ทำอย่างนั้น นางจะยืนหยัดอยู่กับสามีเช่นหยวนซื่อถงได้อย่างไร ฮูหยิน วันนี้ท่านอยากปักปิ่นแบบไหนดีเจ้าคะ เฮอเฟิง สาวรับใช้เอ่ยถามนายหญิง ปิ่นหยกก็แล้วกัน นางตอบแบบไม่คิดอะไร มู่หลินเซียง เหม่อมองตัวเองในกระจก รู้สึกว่าความสุขในชีวิตลดน้อยถอยลงไปทุกที เจ้าค่ะ เหอเฟิง เอื้อมมือไปหยิบปิ่นหยกชิ้นโปรดออกมาให้มู่หลินเซียง ปิ่นหยกนี้เป็นของสืบทอดมาจากมารดาของฮูหยิน มันน้ำงามเกินหาปิ่นใดเปรียบ มู่หลินเซียงยิ้มบาง นางนึกถึงมารดาที่เคยคัดค้านนางไม่ให้แต่งงานกับหยวนซื่อถง มาวันนี้มารดาของนางได้ตายจากไปแล้ว มารดาของนางมาจากสกุลโจวนามว่าโจวลี่หลัน นางมีน้องสาวฝาแฝดคือ โจวอี้ผิน ทั้งสองหน้าตาคล้ายกันราวกับพิมพ์เดียว ท่านนาโจอี้ผินได้แต่งงานไปกับแม่ทัพจางอี้โม่และมีบุตรด้วยกันหลายคน หนึ่งในบุตรสาวของท่านน้านามว่าจางเสี่ยวเฉียว ว่ากันว่าบุตรสาวคนเล็กของท่านน้านั้น หน้าตาคล้ายมู่หลินเซียงอยู่มาก ก็ในเมื่อแม่เป็นฝาแฝดกัน พวกนางทั้งสองจะหน้าตาคล้ายกันก็ไม่แปลก ต่างกันเพียงแค่อายุ มู่หลินเซียงเป็นลูกคนแรกของมารดา ส่วนจางเสี่ยวเฉียว เป็นลูกคนสุดท้ายของมารดาของนาง ทำให้นางห่างกับญาติผู้น้องของตนถึง สิบสี่ ปี มู่หลินเซียงไล่ความคิดฟุ้งซ่านออกไปจากหัว และทันทีกับที่ประตูห้องของนางถูกเคาะด้วยเสียงอันดัง ฮูหยิน ฮูหยิน เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเจ้าคะ ท่านต้องมาตัดสินความให้ข้าเดี๋ยวนี้ เสียงแผดร้องของฟางรุ่ยซิน อนุสาวคนโปรดของสามีทุบปังปังที่ประตูห้องของมู่หลินเซียงอย่างไม่เกรงใจ เหอเฟิงรีบเดินไปเปิดประตู ท่านไม่มีมารยาท นี่มันห้องของฮูหยินเอก เป็นเพียงอนุ โปรดรักษากริยาด้วย ฟางรุ่ยสินเชิดหน้าขึ้น ฮูหยินเอก ที่ตั้งครรภ์ไม่ได้นะหรือ คงจะสู้อนุต่ำต้อย ที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของนายท่านไม่ได้หรอก นี่เจ้า เหอเฟิงโกรธจัด ถอยไป เหอเฟิง มู่หลินเซียงพูดด้วยน้ำเสียงกร้าวมาจากด้านใน ไหน อนุคนไหนมันกล้ามาเห่าสร้างความรำคาญหน้าห้องนอนของข้า ท่าทีของมู่หลินเซียงดูน่าเกรงขามและมีอำนาจ ฟางรุ่ยซินนึกเกรงกลัวมู่หลินเซียงอยู่ไม่น้อย ฮูหยินเจ้าคะ ท่านต้องจัดการให้ข้านะเจ้าคะ นางซุนเถามันขโมยสร้อยไข่มุกที่นายท่านให้ข้าไป เมียอนุกำลังชูคอฟ้องนายหญิงของบ้าน ไม่จริงนะเจ้าคะฮูหยิน อย่าไปเชื่อมันนะเจ้าคะ เสียงของซุนเถากรีดร้องดังมาอีกทาง ฟางรุ่ยซินนางโกหก นางแอบเอาสร้อยไข่มุกที่นายท่านให้ไปขายต่างหาก หุบปากเดี๋ยวนี้นะ ฟางรุ่ยซินยกมือขึ้นจะตบหน้าของซุนเถา หากพูดอีก ข้าจะตบหน้าเจ้าให้เสียโฉมเลย คอยดู ก็เข้ามันสิ ข้าไม่เกรงใจคนท้องคนไส้หรอกนะ ซุนเถาแผดเสียงกลับ พอได้แล้ว หากไม่อยากถูกไล่ออกไปนอกจวน มู่หลินเซียงพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด การปกครองอนุหลายสิบคนไม่ใช่เรื่องง่าย คนนั้นจะเอาอย่างนี้ คนนี้จะเอาอย่างนั้น ใส่ร้ายกันเองจนน่าปวดหัว สองอนุต่างหุบปากลง แต่สายตาก็ยังสอดสายไปมาราวงูพิษ ฟางรุ่ยซิน แล้วเจ้ามีหลักฐานอะไรว่าซุนเถาขโมยของของเจ้า มู่หลินเซียงกลับมาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบดังเดิม ไม่มีเจ้าค่ะฮูหยินเอก แต่ว่านางซุนเถามันเคยมาขอดูสร้อยมุกที่นายท่านให้ข้า และมันบอกว่ามันอยากได้เจ้าค่ะ เพียงแค่นี้เจ้าก็ไปใส่ร้ายว่าซุนเถาขโมยของของเจ้าแล้วหรือ อ้า ฟางรุ่ยซินแผดเสียงร้อง ฮูหยินเข้าข้างมันทำไมเจ้าคะ เพราะข้ากำลังท้อง ฮูหยินและอิจฉา อยากให้ข้าทุกข์จนอกแตกตายใช่ไหมเจ้าคะ หยุดพูดจาเผลอเจอได้แล้ว ฟางรุ่ยซิน เจ้ากับซุนเถาต่างก็เป็นเมียของท่านพี่ ทำไมถึงไม่หัดปรองดองกันไว้ ปรองดองอะไรกันเจ้าคะ ฮูหยินเกลียดข้า อ้อ หรือจริงๆ ท่านอิจฉาที่ท่านไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ ก็เลยอยากทำให้ข้าแท้งลูกไปใช่ไหมเจ้าคะ เพีย มู่หลินเซียงตบหน้าอนุปากพล่อย นางมองฟางรุ่ยซินด้วยแววตาที่ไม่สะทกสะท้านใดๆ ข้าไม่เคยคิดร้ายกับเด็กในท้องของเจ้า และฟางรุ่ยซินจงจำไว้ว่า เจ้าอยู่ที่นี่ในฐานะอนุ หากลูกของเจ้าเกิดมาแล้ว ข้าอยากได้ เด็กคนนั้นก็ย่อมต้องเป็นของข้า มู่หลินเซียงหันหลังกลับเข้าไปในห้อง เหอเฟิงสาวรับใช้ปิดประตูใส่หน้าอนุทั้งสองเต็มแรง ฮูหยินเอกเดินไปทรุดตัวลงนั่งบนเตียงเตา กี่ครั้งแล้วที่อนุของสามีเอาเรื่องน่าหนักใจมาให้นาง นางเองไม่ได้อยากจะเป็นคนร้ายกาจ แต่ถ้านางอ่อนแอคงจะพลาดท่าเสียทีนางจิ้งจอกพวกนั้นไปหมด ไม่นานหลังจากนั้น ช้างชุน คนรับใช้คนสนิทของแม่สามีก็มาพบนางที่ห้อง ใบหน้าของช้างชุนดูแสดงออกว่าไม่ได้ชอบมู่หลินเซียงสักเท่าไหร่ คงเป็นเพราะได้อิทธิพลมาจากแม่สามีของนางนั่นแหละ ฮูหยินน้อยเจ้าค่ะ ฮูหยินใหญ่อยากพบท่านเจ้าค่ะ ท่านแม่อยากพบข้าด้วยเรื่องอันใดกัน มู่หลินเซียงพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ แม้จะเห็นว่าฉางชุนทำหน้าตาอวดดีกับนาง ข้าน้อยก็คงไม่รู้หรอกเจ้าค่ะ ใครไปก่อเรื่องไว้อะไรยังไง เชิญฮูหยินน้อยรีบไปหาฮูหยินใหญ่เถอะเจ้าค่ะ ช้างชุนหันหลังเดินออกจากห้องของมู่หลินเซียงไป นางลุกขึ้นและเดินตามไปพบแม่สามีที่อยู่อีกปีกหนึ่งของบ้านสกุลหยวน และเมื่อไปถึงนางก็พบว่า แม่สามีนั่งรอนางด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์นัก คารวะท่านแม่ แหม เดี๋ยวนี้จะมาพบข้าได้ ต้องให้คนไปตาม อยู่กันมานานจนไม่เห็นหัวกันแล้วหรือ เมิ่งหุยฟาง มารดาของหยวนซื่อถง นางเป็นสตรีวัยย่างหกสิบปี ดวงตาเล็กเฉียว จมูกปากก็ดูสมส่วนรับกับใบหน้าดี หาไม่ได้เจ้าค่ะท่านแม่ ข้ารู้สึกไม่สบายเลยนอนพักอยู่บนเตียงเตาเจ้าค่ะ เอาเถอะ ที่ข้าเรียกเจ้ามาก็เพราะว่าเมื่อเช้าข้าได้ข่าวว่าเจ้าตบหน้าฟางรุ่ยซิน เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงไปทำร้ายนาง เรียนท่านแม่ ฟางรุ่ยซินพูดจาสามหาวใส่ข้า หากไม่กำราบเอาไว้จะยิ่งส่งผลเสียเจ้าค่ะ แต่นางกำลังท้องกำลังไส้ ท่านแม่ แรงที่ข้าน้อยตบหน้านางนั้นเป็นเพียงแค่การสั่งสอน ข้าน้อยรู้ว่าแรงนั้นจะไม่ทำให้ฟางรุ่ยซินเป็นอะไร มู่หลินเซียงอธิบาย นางรู้ว่าฟางรุ่ยซินกำลังท้อง แรงที่นางใช้จึงออกจะเบามือมาก ซึ่งถ้าหากนางไม่ทำเช่นนั้น ฟางรุ่ยซินก็คงก้าวร้าวกับนางมากขึ้นไปอีก <laughs> นางคนใจร้าย เจ้ามันจิตใจดำทมิฬ เป็นหญิงกาลกินีโดยแท้ ท่านแม่ มู่หลินเซียงเงยหน้าขึ้นมองแม่สามี คำด่าที่รดบนศีรษะของนาง ช่างเสียดแทงใจเหลือเกิน เจ้าจงไปนำสร้อยไข่มุกที่ซื่อถงเคยให้เจ้า ไปมอบให้ฟางรุ่ยซิน เป็นการปลอบใจเสีย ไม่เจ้าค่ะ มู่หลินเซียงตอบเสียงแข็ง สร้อยนั้นท่านพี่เป็นคนให้ข้า ทำไมข้าจะต้องยกให้นางด้วย ก็เพราะนางกำลังจะมีลูกให้ซื่อถง ต่างกับเจ้าที่นับวันก็ดูจะยิ่งไร้ประโยชน์ แถมอยู่มาจนอายุป่านนี้แล้ว คงจะมีบุตรให้ลูกชายข้าไม่ได้หรอก มู่หลินเซียงกัดริมฝีปากของตนจนเลือดซิบ น้ำตาเอ่อคลอท่วมท้นหน่วย คุณค่าของข้ามีเพียงเท่านี้หรือเจ้าค่ะท่านแม่ ข้าช่วยท่านพี่ดูแลความเรียบร้อยในจวน การบ้านงานเรือนก็ไม่เคยตกหล่น ข้าไม่มีความดีอะไรเหลือเลยหรือเจ้าคะ แม่สามีของนางได้แต่ทำลอยหน้าลอยตา สำหรับมู่หลินเซียง นางจะทำความดีสักแค่ไหน ก็ได้แค่เสมอตัว แต่หากทำความชั่วแม้เพียงเล็กน้อย ย่อมถูกประณามไปสามวันเจ็ดวัน นางแต่งงานเข้าสกุลหยวนมาสิบห้าปีเต็มแล้ว ตอนแรกเมื่อแต่งงานมาได้ห้าปี นางยังไม่มีทีท่าว่าจะมีบุตร แม่สามีของนางจึงเจ้ากี้เจ้าการหาอนุมาให้บุตรชาย เพื่อความสุขของสามี แม่สามีมักพูดเช่นนี้กับนาง และมู่หลินเซียงก็ต้องจำใจรับอนุของสามีเข้ามาในจวนคนแล้วคนเล่า แรกๆ หัวใจของนางก็เจ็บปวดอยู่มาก นางนอนร้องไห้ทุกคืน แต่หลังๆ ความเจ็บปวดก็เปลี่ยนเป็นความด้านชา แต่ฟ้าก็ยังพอจะเมตตานางอยู่บ้าง ไม่นานนางก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรสาว นางรักบุตรสาวของนางยิ่งกว่าอะไรดี แต่ทว่าฟ้ากลับพรากบุตรสาวไปจากนางเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น นางร้องไห้เสียใจจนแทบเป็นบ้า ลูกสาวตัวน้อยที่เปรียบดั่งความหวังสุดท้ายของนาง จู่ๆก็นอนหลับและเสียชีวิตไปบนเปลเด็กอ่อน หัวใจของมู่หลินเซียงได้แล่นฝ่าพายุฝนอันโหดร้ายมานักต่อนัก จนทำให้นางคิดว่าชีวิตนี้จะมีอะไรมาทำให้นางเสียใจได้อีกหนอ นางเข้มแข็งและผ่านความทรหดของการใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชน ไม่นานนักหยวนซื่อถงสามีของนางก็กลับมาถึงจวน มู่หลินเซียงได้แต่นั่งชะโงกหน้ารอสามีอยู่ในห้องนอนของนาง แต่แล้วนางก็เห็นว่าหยวนซื่อถงเดินตรงมายังห้องนอนนาง หัวใจของมู่หลินเซียงดีใจยิ่งนัก ที่สามีแวะมาหา เฮอเฟิงอมยิ้มให้กับนายหญิง ก่อนจะรีบผลุบหายออกไปจากห้อง เพื่อให้มู่หลินเซียงได้อยู่กับสามีเพียงลำพัง หยวนซื่อถงก้าวเข้ามาในห้อง ใบหน้ารูปงามนั้นจ้องมองหน้าฮูหยินเอกพร้อมรอยยิ้ม หลินเซียงจ้า หยวนซื่อถงเอ่ยกับฮูหยินเอก ท่านพี่ ท่านแวะมาหาข้าหรือ อืม พี่คิดถึงเจ้าจะแย่แล้ว หยวนซื่อถงใช้มือโอบกอดเอวบางของภรรยา ขนาดเดินทางไกล พี่ก็เอาแต่คิดถึงเจ้าทุกวันเลย มู่หลินเซียงนึกดีใจที่สามีคิดถึงนาง แต่แล้วสิ่งที่นางคาดคิดไว้กลับไม่เป็นไปตามนั้น เออ หลินเซียงจ๊ะ คือพี่อยากจะขอสร้อยไข่มุกของเจ้าหน่อยได้ไหม สร้อยไข่มุกจากกุ้ยโจวที่พี่เคยให้เจ้าไปเมื่อหลายปีก่อน ท่านจะเอาสร้อยมุกไปทำไมกัน น้ำเสียงของนางดูประหลาดใจ คือพี่เออหลินเซียงจ๊ะ เจ้าก็รู้ว่าลุยซินกำลังท้องกำลังไส้ พี่ก็ไม่อยากขัดใจนาง ท่านไปให้พ้นเดี๋ยวนี้เลย มู่หลินเซียงผละออกจากอ้อมแขนของสามี จะมาขอสร้อยไข่มุกที่นางทั้งรักทั้งหวงให้กับอนุงั้นหรือ โธ่ หลินเซียงจ๋า เจ้าอย่าใจร้ายกับพี่นักเลย ในโลกนี้มีเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจพี่ หยวนซื่อทงเอ่ยคำหวานกรอกหูนาง มู่หลินเซียงกัดริมฝีปากจนเลือดซิบ รู้ทั้งรู้ว่ากำลังโดนหลอก แต่เพราะรักก็จำใจให้หลอก นางเจ็บปวดที่ต้องมอบสร้อยมุกกุ้ยโจวให้สามีเพื่อไปมอบให้อนุ แต่แล้วอย่างไร นางก็มีค่าเพียงเท่านี้มิใช่หรือ มู่หลินเซียงเดินไปที่หีบใบใหญ่ที่มุมห้อง นางเปิดฝาหีบออก และหยิบสร้อยไข่มุกล้ำค่านั้นขึ้นมา หยวนซื่อถงตาเป็นประกาย เขาคิดแต่เพียงว่ากำลังจะได้สร้อยมุกไปงองอนฟางรุ่ยซิน อนุที่เขากำลังรักและหลงให้หายน้อยใจ และเป็นไปตามคาด เมื่อหยวนซื่อถงได้สร้อยไข่มุกเส้นนั้นแล้ว เขาก็รีบบอกลามู่หลินเซียง และหายไปจากห้องนอนของนางในทันที ดูท่าแล้ว คงจะรีบนำสร้อยมุกไปให้ฟางรุ่ยซิน มู่หลินเซียงได้แต่รู้สึกน้ำตาตกใน มันเจ็บจนไม่มีน้ำตาให้หลั่งออกมาอีกแล้ว นางเดินออกมานั่งทอดหุ่ยอยู่ที่สวนเล็กๆกลางจวน แต่ละวันนางต้องสู้รบปรบมือกับใครบ้าง แม่สามีแสนร้ายกาจ อนุแต่ละคนที่คอยแข่งแย่งชิงดี รวมไปถึงสามีที่ไม่เคยรักนาง หากเกิดใหม่ได้อีกครั้ง นางอยากเลือกใหม่ คราวนี้นางคงจะเลือกครองรักกับบุรุษรักเดียวใจเดียว ไม่ร้ายกาจจนทำให้นางช้ำใจอีก และในขณะที่นางกำลังชมจันทร์อยู่ในสวนอย่างเงียบเหงานั้น จู่ๆร่างของนางก็ถูกกระชากอย่างแรง ดวงตาของนางถูกพันรอบไปด้วยผ้าสีดำ มีดปลายแหลมจ้วงแทงเข้าไปที่ท้องของนาง มู่หลินเซียงกระอักเลือดออกมาคำใหญ่ นางไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำร้าย และทำไมคนผู้นั้นถึงต้องทำกับนางเช่นนี้ นางคลานไปบนพื้นเพื่อเอาชีวิตรอด โลหิตสีแดงไหลนอง เสียงหายใจของนางหอบถี่ นางพยายามจะตะโกนเรียกหยวนซื่อถงให้มาช่วยนาง ท่านพี่ ช่วยข้าด้วย นางพาร่างของนางคลานต่อไปได้อีกไม่กี่ก้าว ฆาตกรผู้นั้นก็จ้วงมีดแทงลงไปที่อกของนาง มันปลิดขั้วหัวใจของนางในทันที และแล้ว มู่หลินเซียงขาดใจตายไปในวินาทีนั้นเอง